ยุงขาวนกยูงด่างนะครับ อันนี้ลูกมันครับ อายุประมาณหกเดือน
อือหือ
ครับ
นี่เป็นโซนของนกยูงเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ เป็นลูกเพาะเกิดที่ฟาร์มเราครับพวกนี้ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ
โอ้พี่ฟาร์มพี่นี่มีแต่ของแปลกๆเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ
อุ้ยพี่กำลังลำแพนเลยพี่ตัวนู้นโอ้โห
อ่านี่ อันนี้เป็นนกยูงสายไทยนะครับนกยูง
เอาเปิดเปิดเข้าไปดูได้ไหมพี่
อ่า นกยูงเขียวถ้าเปิดเข้าไปเขาจะหุบแต่ว่าเปิด
หุบอะไร
เปิดส่องได้ครับ เปิดส่องได้
โอ้ในในให้เพื่อนๆชมหน่อยครับ
ใช่ไหมเขาจะหุบ
จังหวะโอ้นะครับลำแพนกำลังสวยเลยนะครับอืมอ๋อถ้าเราเปิดกรงเข้าไปเนี่ยเขาจะป้องกันตัวเองอ่ะพี่
ครับ ใช่ครับ เขาก็จะเอาเอาลง
อ๋อ
อันนี้เป็นนกยูงเขาเรียกบ้านเราจะเรียกนกยูงเขียว
อืม
นะครับ แต่อันนี้สายพันธุ์นอกครับ เป็นชวาครับ
สวยงามมากเลยครับผม
นกยูงชวา
ผู้เขาจะมีอ่าลำแพนอย่างนี้ใช่ไหมพี่หางเขาจะสวยๆเนาะ
ครับมีหางยาวลำแพนครับ ใช่
ไอ้ส่วนตัวนู้นมันเป็นตัวเมียใช่ไหมพี่
หาตัวเมียครับ
อ๋อเป็นลักษณะของสัตว์เลี้ยงสวยงามทั่วไปเนาะตัวผู้มันจะ
สวยกว่าตัวเมียเพื่อดึงดูดตัวเมียให้เข้ามาหานะครับ
สวย จ้ะอันนี้สีเขาสวยสดงดงามจังเลยพี่
ครับ
อ่ามันมีชื่อพันธุ์ไหมพี่
อ่าเขาจะเรียกเป็นนกยูงเขียวครับ แต่ว่าถ้าถ้าโดยจำแนกในกลุ่มผู้เลี้ยงจะรู้ลักษณะความแตกต่างแต่ละแต่ละพื้นที่
อือฮึ
อันนี้ก็มาจากพื้นที่หนึ่งเขาเรียกเกาะชวานะครับ
อืม
สีสันก็จะมีความแตกต่างจากนกยูงไทยในพื้นที่บ้านเราอีกนิดนึงรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ
ครับแปลว่าเฉพาะเฉพาะว่าคนที่เขาเล่นนกจริงๆนี่เขาจะแยกออกเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่
อืมแต่เกษตรซอกราวนะครับไม่ได้คุกคีนะครับเห็นรู้แต่ว่าเป็นนกยูงเนาะพี่เนาะ
ครับใช่ครับ
โอ้โห นี่สวยงามมากเลยครับ
ข้างในก็จะเป็นนกยูงขาวนะครับ
เอ้ามีนกยูงขาวด้วยเหรอพี่
นี่ อันนี้กำลังลำแพนเลยครับเนี่ยนี่หันมาเห็นเลย
โอ้โห นี่นี่นี่ให้เพื่อนๆแอบดูตรงนี้นะครับโอ้โหนี่ครับนกยูงขาวไม่ทราบว่าเพื่อนๆเคยเห็นไหมครับนกยูงปกติจะเห็นสีเขียวเนาะนี่ยกยูงขาวกำลังลำแพนด้วยโอ้โหอ่าใครเคยเห็นนกยูงขาวก็คอมเมนต์มาบอกกันนะครับแต่ถ้าใครไม่เคยเห็นก็คอมเมนต์มาบอกว่าไม่เคยเห็นนะครับโอ้โหสวยมากเลยพี่โอ้โหได้ยินเสียงแค่เสียงเปิดกรงเนาะ
ครับ อืม <laughs>
หยุดลำแพนเลยพี่
ใช่ครับ เขาจะเขาจะหยุดลำแพนเขาระวังตัวครับ
พี่ครับไอ้นกยูงขาวเนี่ยผมไม่เคยเห็นเลยนะพี่
ครับ มันก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เลี้ยงครับ
อืมเอ้าพี่อย่างเงี้ยนกยูงขาวกับนกยูงอ่าสวยๆที่เราเห็นเนี่ยอันไหนมันราคามันมันแรงกว่ากันพี่
อ่าถ้าเป็นนกยูงนะครับ นกยูงสี เขาเรียกนกยูงเขียวจะเป็นนกยูงตัวนั้นจะแพงกว่านะครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าพวกพวกนี้ก็จะราคาเบาลงนะครับ
เผือกอะไรพี่
ใช่ครับเผือกขาวขาวนี่เขาเรียกเผือกไหมก็ไม่เชิงว่าเผือกเพราะเผือกต้องตาแดง
อ๋อ
ครับจะเป็นขาว
เขาจะเรียกขาว
ครับนกยูงขาว
แต่ถ้านกยูงเผือกก็มีเผือกอีกแบบหนึ่ง
อ่าเผือกมีแต่ไม่เคยเจอครับผมไม่เคยเจอพวกตาแดงไม่เคยเจอเลย
อ๋อถ้าเป็นสีขาวและตาแดงนี่เขาจะไปเรียกว่านก
ครับ เผือกเผือกครับใช่ครับอันนี้
เผือก อันนั้นราคาราคาแรงแน่นอน
แรงแน่นอนครับอันนี้จะเป็นนกยูงขาวแล้วก็ตัวที่
อืม อืม
เห็นเดินไปนะจะเป็นนกยูงอินเดียครับสีเขาจะไม่สวยเหมือนนกยูงไทยตัวเมีย
อืม ครับ
อันนี้ตัวผู้เขาตายครับก็เลยเอาเอามาผ่าให้เป็นนกยูงด่าง
อืม
เข้ากับนกยูงขาวมันออกมาก็จะเป็นสีด่าง
อ่าพี่แล้วอ่าราคาเขาตัวเท่าไหร่ครับเนี้ย
ครับ เอ่อพ่อแม่พันธุ์สองหมื่นกว่าครับคู่หนึ่ง
สองหมื่นกว่าพ่อแม่พันธุ์
ครับใช่ใช่ครับ
ไอพ่อแม่พันธุ์เนี่ยมันต้องอายุเท่าไหร่ครับพี่
อ่าพวกนี้ปีกว่าหาสองปีครับ
สองปีถึงจะเป็นพ่อแม่พันธุ์
ครับใช่ ใช่ครับ
โอ้สองหมื่นนะครับ
ครับ
เออพี่แล้วนกยูงเนี่ยเขาอาหารที่เขากินเนี่ยเขาเป็นอะไรครับ
ก็เป็นหัวอาหารไก่ครับพวกนี้จะเป็นเลี้ยงง่ายเหมือนไก่เหมือนอะไรครับ
อืม เหมือนทั่วไปเหมือนสัตว์ปีกทั่วไปเลย
ครับถึงเวลาก็หยอดยา
ครับ
ประจำปีจะหยอดยาพวกโรคระบาดพวก อ่าไข้หวัดนกพวกอ่าทำให้ระบบ
อืม
เขาเรียกหลอดลมพวกนี้นิวคาสเซิลอะไรเหมือนไก่เลยครับดูแลง่าย
อ่า ครับ ดูแลดีๆนี่อยู่กับเราได้กี่ปีพี่
โอ้ตัวนี้สิบยี่สิบปีได้ครับ
อื
สิบยี่สิบปีได้พวกนี้
ม ไอตัวนี้มันคู่ละไอตัวละสองหมื่นเนาะ
อ่าคู่หนึ่งครับสองหมื่นเกือบสามหมื่นคู่หนึ่งพ่อแม่พันธุ์
แล้วไอตัวสีเขียวล่ะพี่ตัวสีเขียว
สีเขียวนี่มันมันต้องเป็นคนเล่นจริงๆถึงเข้าใจว่ามันจะแพงเพราะอะไรราคาเท่าไหร่นะครับ
อ่า
ถ้าปกติทั่วไปก็สองหมื่นกว่าสามหมื่นแต่ถ้าเป็นพวกนี้จะแพงครับคู่หนึ่งก็
ครับ
แตะแตะ ครึ่งแสนขึ้น
<laughs>
<laughs> เพราะว่า
เฉพาะกลุ่มเลยนะพี่เนาะ
ครับเป็นอีกสายหนึ่งครับ
อืม
เป็นอีกสายหนึ่ง
สำสำหรับเอ่อเอ่อเพื่อนๆที่เป็นสายนี้นะครับใครได้เห็นนี่ร้องว้าวเหมือนกันนะครับพี่
ครับ
ถือว่าหายากเหมือนกันใช่ไหมพี่
ก็หายากไหมก็มีพักพวกพี่น้องที่เล่นทางสายนกยูงเขียวนี่มีเยอะอยู่ครับ
อืม ครับผม
ครับ
อ่า
แต่ก็ถือว่าหาค่อนข้างยากที่จะหานำเข้า
ครับ ไอ้พวกนกยูงเนี่ยเขาออกไข่ทีหนึ่งเยอะไหมพี่
อ่าเยอะครับสิบถึงยี่สิบกว่าฟองต่อปี
ต่อปี
นะใช่ครับ
คือคือออกครั้งเดียวอ่ะพี่
อ่าออกออกส่วนมากจะออกรอบเดียวครับนกยูงใช่
รอบเดียวปีปีละรอบ
ใช่แต่ว่าออกแล้วพักนิดนึงแล้วก็มาออกใหม่ต่อเนื่องนะฮะแต่ว่าไม่ทิ้งช่วงกันเยอะ
อืม อืม อืม
ครับ เพราะว่าถ้าผัดขนปุ๊บ เขาจะไม่ผสมจะไม่มีเชื้อเลยถ้าผัดขนแล้วนะครับจะเป็นอย่างนั้นคือเขาจะทิ้งหางเขาเรียกทิ้งหาง
อืม ครับ
ถ้าทิ้งหางนี่ตัวผู้จะไม่มีเชื้อเลย
เอ้า
ครับ
มีอย่างนี้ด้วย
ครับนกยูงจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อแปลว่าที่เขาลำแพนอาหารสวยๆนี่เขาก็จะโชว์ว่าเขามีน้ำเชื้อแล้วประมาณนั้นหรือเปล่าพี่
ใช่ครับความพร้อมพลิกในการเป็นพ่อพันธุ์จะเป็นอย่างนั้นครับ
อ๋อ อ่าแม่พันธุ์ก็จะดูเนาะว่าเอ้ยนี่หางเต็มหางอะไรพร้อมมีเชื้อผมขยายพันธุ์
ใช่ครับ
โอ้จะเป็นอย่างนั้นไปนะครับผม
ครับใช่ครับ
โอ้นี่คือหลักธรรมชาติของเขาเนาะ
ครับ
แล้วลูกเขาเนี่ยพี่แบ่งปันนี่มันจะแพงไหมพี่
ก็แล้วแต่อายุและเดือนครับ
อืม
ครับผม
ประมาณได้ไหมพี่
ก็หลักพันขึ้นนะฮะ
หลักพันขึ้น
ครับหลักพัน
สำหรับเพื่อนๆที่สนใจที่จะเลี้ยงนกยูงเนาะ
ครับ
ก็ตอนนี้มีกี่สายพันธุ์นะพี่ตอนนี้
ผมมีนกยูงขาวนกยูงด่างนกยูงไทยหรือนกยูงเขียวแล้วก็ มี นกยูงสีก็มีครับสนใจไงก็โทรสอบถามได้ครับ
ครับ ครับ
สอบถามได้นะครับ
อ่าที่เบอร์ไหนครับพี่
อ่าเบอร์ศูนย์แปดศูนย์สี่หนึ่งเก้าห้าสองหนึ่งสี่พลครับ
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเกษตรซอกราวก็ต้องขอบคุณคุณพี่พลมากเลยนะครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
รับชมคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกสาระเรื่องราวดีๆที่เกษตรซอกราวจะนำมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ